ภาษาอังกฤษสำหรับนักกฎหมายโดยอาจารย์ดวงเด่น มาเรียนกันเลย เย้ มาท่องศัพท์ภาษาอังกฤษสำหรับนักกฎหมายกัน กลุ่มกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง Civil Procedural Law 10 คำพร้อมตัวอย่าง คำแรก complaint หรือ plaint แปลว่าคำฟ้อง คำต่อมาค่ะ civil case คดีแพ่ง ความหมายเดียวกันกับ civil action civil lawsuit คำต่อมาค่ะ nature of the plaintiff's claim สภาพแห่งข้อหา คำต่อมาเป็นกริยาค่ะ claim damages เรียกร้องค่าเสียหาย ความหมายเท่ากับ compensation ค่าสินไหมทดแทน คำต่อมา allege เป็นกริยา แปลว่ากล่าวหา allegation เป็นคำนาม ข้ออ้างที่อาศัยเป็นหลักแห่งข้อหา plea คำนาม แปลว่าคำให้การ คำต่อมา plead เป็นกริยา 1. ให้การในคดีอาญา 2. กล่าวอ้างหรือยืนยันข้อเท็จจริง 3. ส่งหรือยื่นคำคู่ความการส่งคำคู่ความสามารถใช้คำว่า plead send serve deliver คำต่อมา pleading คำคู่ความ และคำสุดท้ายคือคำว่า file เป็นกริยา แปลว่ายื่นฟ้องต่อศาลเท่ากับ send และ hand in เรามาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ ตามมาเลย ยกตัวอย่างประโยคคำศัพท์ว่า plaint complaint civil case nature of the plaintiff's claim และ allegation. In a civil case, a plaint shall set forth clearly the nature of the plaintiff's claims and the relief applied for, as well as the allegations on which such claims are based, according to Section 172, paragraph 2 of the Civil Procedure Code.
คำแปลค่ะ ในคดีแพ่ง คำฟ้องต้องแสดงโดยแจ้งชัดซึ่งสภาพแห่งข้อหาของโจทก์และคำขอบังคับ ทั้งข้ออ้างที่อาศัยเป็นหลักแห่งข้อหานั้น ตามมาตรา 172 แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง
คราวนี้เราจะมาดูข้อสังเกตของโครงสร้างประโยคกันค่ะ โครงสร้างประโยคที่เห็นเป็นโครงสร้างประโยคความซ้อน complex sentence นะคะ เพราะว่าเป็นคำที่มี relative pronoun หรือสรรพนามที่ใช้ในการเชื่อมความจึงเป็นประโยคความซ้อนค่ะ ก่อนอื่นเลยเมื่อเราเห็นประโยคความซ้อนแบบนี้ เราต้องหาประธาน กริยา และกรรมที่แท้จริงให้เจอก่อน นั่นคือการจับใจความสำคัญ ซึ่งประธานแท้จริงของประโยคนี้คือคำว่า a plaint ซึ่งแปลว่าคำฟ้อง กริยาเป็นรูปพิเศษค่ะ คือ shall set forth แปลว่าต้องแสดง คำว่า shall แปลว่าต้องนั่นเองค่ะ ส่วน clearly เป็นส่วนขยายซึ่งเป็น adverb หรือกริยาวิเศษ แปลว่าโดยชัดแจ้ง และกรรมของประโยคนี้จะยาวหน่อยเพราะว่ามีส่วนขยายยาวนะคะ กรรมจะเริ่มตั้งแต่คำว่า the nature of the plaintiff's claims and the relief applied for as well as the allegations on which such claims are based ส่วนนี้จะสังเกตได้ว่ากรรมเป็นส่วนที่ยาว เพราะว่ามันมีส่วนขยายที่ซ้อนกันอยู่ในประโยคนี้ได้แก่คำว่า applied for กับ on which such claims are based และส่วนขยายประโยคที่มีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ซึ่งในส่วนของด้านหน้าคือคำว่า in a civil case และด้านหลังคือตั้งแต่คำว่า according to เป็นต้นไปค่ะ ข้อสังเกตของส่วนขยายอีกประการหนึ่งก็คือเครื่องหมายคอมมานะคะ จะสังเกตได้ว่า in a civil case comma แล้วก็ตามด้วยประโยคนะคะ ซึ่งประโยคหลังคอมมาจะเป็นส่วนที่เป็นประโยคที่ประกอบด้วยประธาน กริยาและกรรมหลักนะคะ แล้วก็ comma according to ค่ะ ส่วนข้อสังเกตของประโยคความซ้อนในส่วนของประโยคนี้จะมีส่วนของคำว่า applied for จะละคำว่า which is นะคะ เหลือเพียง applied verb ช่องที่ 3 หรือ past participle และ on which นะคะ ซึ่งในส่วนนี้มันมาจากคำว่า which such claims are based on เอา on มาวางไว้หน้า which นั่นเองค่ะ จึงสามารถแปลออกมาได้ดังภาพค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับประโยคมาทวนคำศัพท์กันจำแม่นๆค่ะ English for Lawyers by อาจารย์ดวงเด่น มาฝึกให้คล่องกันไปเลย เย้